ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผม พบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวบอนคนศรีสะเกษ หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะอ่ะพี่น้อง เสียงเคารพธงชาติพอดีครับ6 โมง เดี๋ยว พามาหากับข้าวแลงครับมื้อนี้ ไป หากับข้าวแลง มียายขายดอกไม้
เรื่องเดียวมันสบาย
ไก่ย่างเหลืองน่ากินจัง
ไก่โกเละอร่อยมาก
ไก่กอและกี่บาทครับนี่
30 บาทจ้ะ
30 บาท เดี๋ยวผมดูก่อนโอ้ไม้ใหญ่ๆด้วย
ดูก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายไปก่อน
ได้ค่ะ
ถ่ายให้ครบก่อนว่าจะซื้ออะไรวันนี้ มาหากับข้าวเย็นเหรอวันนี้
นี่หมูปิ้งแสนจะอร่อย
หมูปิ้งแสนจะอร่อยด้วย
ใช่
แหม
ตำนาน ขายมันเยอะแล้วค่ะมันหลายปีแล้ว
กี่บาทครับหมูปิ้งกับอันนี้
10 บาทจ้า
10 บาท
จ้าแต่ก็10 บาท
ตับก็10 บาทโอเค
จ้า
เดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุน ขอเป็นนักข่าวก่อนวันนี้ พูดแม่ แมงสดิ้ง ที่นู่นเลย ดักแด้ ขนม โอ้ยบนเน้นขนมเนาะพี่น้องเนาะเน้นกับข้าวครับ ผมเน้นกับข้าวผมไม่เน้นขนม ขออนุญาตบ่ซื้อด้วยครับสุดท้ายไปให้ทัวร์ก่อนนะว่าสิซื้อที่หลัง
ได้ค่ะน้ำมะพร้าวไหมคะ
กำลังฮิตเลยนะตอนนี้นะ
ใช่ลองดูลองดู
กำลังฮิตเลยนะนี่กำลังดังเลยเนี่ย20 บาท
ใช่ ใช่ค่ะ เออ
โอ้โห
ลองดูสักของถุงดิ
ครับ จะคึกไหมนะ
คึกเลย
ยอดสะเดาเหรอ
จ้า
15 บาท
สะเดาภาคใต้ค่ะ
ใช่ไหมขม สุดยอด ขออนุญาตถ่ายไปก่อนเดี๋ยวมาอุดหนุน
จ้าจ้าจ้า
นี่อะไรล่ะครับ
ยำปลาดุกฟูค่ะ
ยำปลาดุกฟู กี่บาทล่ะครับ
50 บาท
ฮะ50 บาท เดี๋ยวขอดูให้ทั่วก่อน ว่าจะชอบอะไร <laughs>
แกงไทยชนะ
ชิมครับ ผลไม้พุทราฝรั่ง70 บาท
ก็แหวนไง
พุทรานี่กี่บาทล่ะครับ
70 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
แล้ว70 บาทค่ะ
70 บาท
กิโลกว่า
หน่อผลพี่น้องเดี๋ยวผมไปซื้ออยู่ ถุงหนึ่งพุทราฝรั่งไม่เอา เดี๋ยวถ่ายไปก่อนเป็นคู่ แหมยิ้มให้กล้องด้วยสุดยอด ขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาอุดหนุน คนก็ยื่นสื่อเต็มอยู่นะพี่น้องว่ามันเราบ่ <laughs> แต่เพิ่นก็บ่กล้าแนมเนาะครับเนาะอ่ะไม่ว่ากัน เอามาหากับเขาว มีแกงหน่อไม้
เลยจะเอาจากช่องไหนคะ
แกงหน่อไม้ อันนี้ลาบเหรอครับนี่
ไม่ใช่จะเป็นยำ
อ๋ออ๋อครับครับครับ สลัดพี่น้อง นี่อาหารเพื่อสุขภาพครับ สลัด โอ้มีหมดยำขนมจีนด้วย น่าสนครับ มีแต่ของเป็นตะแสบเดี๋ยว ขออนุญาตถ่ายให้ทั่วครับ กลับมาซื้อร้านของหวานพี่น้องขนมปัง กับขนมหวาน บ้านขนม กี่บาทล่ะครับนี่ ไส้อะไรข้างใน สังขยา น่าสนนะพี่น้องโอ้คนขายก็น่ารักด้วย คนหนังนอกบัตรนี่พี่น้องครับ ผมเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย ปนด้วยน้ำพริกผมว่าปนเลยนี่ โอ้ยข้าวเหนียวจำมึงด้วยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำพริกอะไรล่ะครับนี่ ปลาร้าใช่ไหมกี่บาทล่ะครับตรงนี้20อ่ะขออนุญาตถ่ายครับ ถ่ายให้ทั่ว นี่รถผม จอดอยู่นี่ อันนี้หมูทอด หมูทอดปลาทอด หมูทอดปลาทอด ปลาตัวกี่บาทล่ะครับนี่
ปลา70 บาทค่ะ
70 บาทปลาทับทิมเนาะ ทับทิมหรือปลานิล
หายไปเป็นปีเลยนะคะ
อะไรนะ
หายไปเป็นปีเลย
หายเป็นปีเลยเหรอถึงเหรอ
ถึงนะ
ไม่ถึงมั้ง ไม่กี่เดือนเอง
จริงเหรอเหมือนนาน
ใช่ ใช่ไหมคือไม่ค่อยได้เจอก็เลยเหมือนนาน
พี่ยังไม่ได้ตอบเลยปลาทับทิมจ้ะ
อ๋อ <laughs> เอาตอบก่อนตอบก่อน
ตอบแล้วค่ะปลาทับทิมค่ะ
ตลาดตอนแรงๆพี่น้องเลย เป็นตลาดไทยกับเขาครับ นี่คืออย่าง กี่บาทละครับ
10 บาท
10 บาทใช่ไหม
พี่ถ่ายที่ใหญ่ๆสิ
แบบลวกก็มีใช่ไหม
ใช่
แบบลวกก็มีใหญ่อยู่ได้แล้วแหละ อันนี้ทอดแล้วเหรอครับเนี่ย
มีแต่คนบอกมีแต่คน
อ๋อนี่ไงเป็นใส่ถุงไว้แล้วพี่น้องเนี่ย ปลาทอดปลากระดี ปลาขาว ครับ ไปหาเองเหรอครับ
ไปหาเองครับไปมิดมาเลย
<laughs> ไปที่ปลาน้ำแห้งเนาะ
หลงนอก ไปหลงนอกมากๆดิ
อืม
ไปวิทย์ที่ตลาดแป๊บ
ใช่ไหม พี่น้องกันเหรอนี่พี่น้องกันเหรอ
ข้าวสองห่อนี้กับนี้
เออ หน้าคล้าย
เป็นดองกัน
ๆเป็นดอง
เข้ากับลูกหนูจะพิชลิ่งกันข้าวสองเป็นแปด
อ่ะดูกับข้าวไม่ดูคนขายแล้วทีนี้
อ้าว
หมูสามรส
นี่มีลูก25แหละ มีสามีตั้งแต่12
ป๊าด
อ้าวรีบไงพี่ เดี๋ยวจะไม่
สามีมีสามีแต่อายุ12
ใช่เดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนเขา
ป๊าด
เด็กสมัยนี้
คนเหนือหรือคนไหนคนเหนือไหมเหนือไหม
คนนี้เหรอคะ
เออ
คน เหนือนครพนมไปหน่อยนึงค่ะ ไม่เลย อ๋อไม่ใช่ คนอีสาน
เหรอนครพนม
ไม่ คนสกล
สกล คนภูไทยบ่
เขตอุดรค่ะ
ตอบ ไม่เจอสาวสกล
นี่บอกว่า คนบ้าน ขอบคุณบ้านนี้
ไก่ต้มข่า
เอา
ไม่ผมไม่ใช่คนภูไทยสิผมคนศรีสะเกษ แต่ผมเห็นเขาพูดย้อพูดภูไทยนะก็เลยพูด ติดอะไรดูลุงพลบ่อยเกินไป เห็นในแม่น้องชมพู่พูดภูไทยนะ
น้องชมพู่เหรอชมพู่ลุงพลนั่นเหรอ
ก็เลยติดปาก ชมพู่บ้านกกอกครับ
เชียร์ลุงพล เชียร์ลุงพลเชียร์ใครคะ
อ๋อผมไม่เชียร์ใครครับ
เขาบอกเขาไม่เชียร์ใคร
โอ้ร้านนี้ไม่จะย่ำเลย
อะไรบ้างคะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ค่ะ
ผมชอบถ่าย นี่อะไรอ่ะนี่
ไข่หมึกนึ่งมะนาวจ้า
อ๋อ กี่บาทครับถุงหนึ่ง
50 บาทค่ะ อร่อยนะคะ
ครับ ไข่หมึกนึ่งมะนาว50 บาท โอเคอยู่นะพี่น้อง
ไปเที่ยวทางโน้นสนุกไหม
ทางไหนครับ
บ้านป้าแตน
อ๋อผมยังไม่ได้ไปครับยังไม่ได้ไป
ว่าไป
ดูแต่ในข่าวดูแต่ในข่าวครับ
นึกว่าไปซะแล้ว
ยัง
ไปหาป้าแตนกับลุงพล รถเหรอ คอย
กดเข้าไปกดติดตามด้วยนี่รถผม YouTube นี่ เดี๋ยวก็ไปลง YouTube ลงวันนี้เลยนี่เดี๋ยวเข้าไปดูตัวเองนะ
เอามาค่ะเข้าไปดู20
นี่เห็นไหม อะไรนะ
ทุกคนไหม
เห็นครับเห็นครับเห็นแล้วเห็นแล้วนี่เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เดี๋ยวโหลดวันนี้เลย เอาโอเคครับพี่น้องสวัสดีครับคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องเบอร์จุกูทุกคนครับ ขอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ